จูนมาแล้วอยากจูนใหม่แต่บอกว่าอย่าเพิ่งจูนให้ดูแรงม้าก่อนอยากจะดูแรงม้าก่อนจะจูนแก้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเดิมกี่แรงม้าแล้วก็จูนแก้แล้วเนี่ยมันจะมากกว่าเดิมไหมอันนี้คือของเดิมเขาเลยนะ โอ้โหเป็นโจทย์ยากสำหรับเราแล้วอันนี้คือไฟเดิมเขานะ272อ่ะ แล้วดีหมดเลยเดี๋ยวเราต้องตังอัดไฟก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนอัดไฟเสร็จแล้วก็เริ่มจูนเลย ยังห่างไกลเขาอีกเยอะเลยอ่ะ พอแล้ว เด็กๆเด็กๆ309ตัวอันนี้คือเพิ่งหัดจูนเองนะไม่เพิ่งเริ่มจูนเองนะนี่แบบจูนแบบเด็กๆเขาจูนกันเลยเนี่ยนี่โคตรขิงเลย จูนมาแล้วอยากจูนใหม่แต่บอกว่าอย่าเพิ่งจูนให้ดูแรงม้าก่อนงงปะเนี่ยไม่งงนะก็คือเขาจะมาจูนแก้อยากจะดูแรงม้าก่อนจะจูนแก้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเดิมกี่แรงม้าแล้วก็จูนแก้แล้วเนี่ยมันจะมากกว่าเดิมไหมเดี๋ยวมาดูกันไปเลยนะเตรียมตัววัยรุ่น อันนี้คือของเดิมเขาเลยนะ โอเค229แรงม้า เดี๋ยวเรามาดูหลังจากเราทำการจูนแก้ remap แล้วก็กล่องพ่วงกัน ไปอัดไฟเร็ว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  เร็วดิมึงก็รีบไปดิเจ๋งทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร มันจะรู้จักไหมเนี่ยมันจะรู้จักไหม ดูดิแล้วมันก็ยืนเฉยแทนที่มันจะมาปิดพัดลมให้เราก่อนเห็นปะต้องให้ตากล้องมาปิดมึงทำอะไรอ่ะเนี่ย ไอ้นี่เขาถือกล้องถ่ายไอ้เหี้ยเจ๋งไปเอาของหน้ารถมาหน่อยแล้วตัวมันก็อยู่อย่างเงี้ย ทำอะไรดีวะไอ้เหี้ยแล้วก็เดินมาพัดลมก็ปล่อยเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยืนดูมึงเฉยๆอ่ะว่ามึงเดินไปถึงหน้ารถอ่ะ ฮะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ใจเย็นนี่จะทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย
ที่อยู่ต่อหน้าสาวๆนี่นะ
หยอกเล่นเฉย
มันลบหรือเปล่ามันลบหรือเปล่าไอสัตว์
ๆลบลวกอยู่นู่นเนี่ย
ก็ถามเฉยๆไงเป็นไรอ่ะ
<laughs> ก็ว่าอยู่มาถูกทางแล้ว
มึงก็คีบตรงขั้วมันสิไอ้ควายเอ้ยมึงมุมไหนมันก็เท่ากันนะเนี่ยถ้ามึงเหล็กตรงนี้หน่อยนะเนี่ย
มันจะหลุดเปล่า ไอ้โน้ตบุ๊กขอโน้ตบุ๊ก
หยิบเองไม่ได้เลยหยิบเองไม่ได้เลยโหยทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยเราอะ ทำอะไรเป็นบ้าง
ห่อหมก อร่อยด้วยนะ
ทำห่อหมก
หยอกเล่นเฉย
เดี๋ยวกูจะทำหน้ามึงให้ แล้วมึงยังไม่ทันเสียบกล่องมึงก็มาเปิดสวิตช์เปิดอะไรแล้วเนี่ยกล่องยังไม่ได้เสียบเลยแล้วมึงจะดูดยังไงสักทีมั้ง ไม่ต้องรีบหรอกทุกคนรอมึงอยู่ มึงก็ หยิบมันออกมาสิกล่องมึงหยิบออกมาสิ ดูสายสั้นจะเท่า
พี่เป็นไร
เป็นไรเหรอ
เป็นไร
เป็นไรเหรอ
ไม่ใช่ถามแบบถามไม่เฉย
แล้วจะไปเสียบทำไมนั่นน่ะแล้วไฟก็ดูด
พี่แป๊บนึงดิพี่มัน
มึงไปวางตรงขั้วบวกได้ยังไงโอ้โหทำอะไรตายช็อตหมดแล้วมั้ง อย่าดูเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดเดี๋ยวรอดูตอนมันทำเสร็จดีกว่าเดี๋ยวมันต้องโดนอีกเยอะเดี๋ยวมันต้องโดนอีกเยอะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อัดไฟล์ที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคาดว่าม้าจะน้อยกว่าเดิมเพราะว่าผมไม่จูนดันยกนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่กันในกล่องเรามาดูแรงม้าก่อนปรับจูนดีกว่า ไอ้ดัง ไอ้ดัง
ฮะ
วันนั้นได้อัดไฟล์ไปยัง
อัดไฟล์ของต่างที่ส่งไปแต่ไฟล์ที่ผมส่งมายังไม่ได้อัดที่ตัดไปลองแล้วมันใช้ได้โอเคปกติหมดเลย
อัด เอางั้นต้องอัดไฟล์เดิมเขาก่อนดิ ไปอัดเลยด่วนเลยเท่ากับว่าตอนนี้มันเป็นไฟล์ของเราที่เตรียมพร้อมจะจูนกล่อง เดี๋ยวต้องอัดเป็นไฟล์เดิมเขาก่อนไม่เป็นไรคนดูจะได้ไม่สับสนเดี๋ยวไปเริ่มใหม่คนดูสับสน ก็คือของเขาแสดงว่าไม่ใช่229ของเขาต้องเป็นอันอื่นเดี๋ยวรอดูอันเก่าเขาก่อนถ้างั้นอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันเก่าเขาอันนี้คือของเราจำไว้ก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้อัดไฟล์เสร็จแล้ว ฮัลโหลเบอร์ปิดประตู เดี๋ยวต้องอัดอีกรอบนึงนี่หว่าต้องอัดอีก
ปัดไฟเดิมก่อน
ตอนนี้เป็นไฟล์เดิมที่เขาขี่มาจากบ้านเลยนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไฟล์เรา229อ่ะแหมแล้วไปชมซะด้วยกราฟสวยให้ขึ้นดีเดี๋ยวดูของเขาก่อนเป็นไง โอ้แรงว่ะ ดูควันดิดูควันดิ เอาอัดไฟเลยเร็ว โอ้โหเป็นโจทย์ยากสำหรับเราแล้วอันนี้คือไฟเดิมเขานะ272อ่ะ แล้วดีหมดเลยแต่ของเราอีเหี้ยหมดเลย ไม่แต่ของเรายังไม่มีดันยกเดี๋ยวมีดันยกก็ คิดว่าจบพอๆกันคิดว่าดีกว่านี้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าทรงมันสวยมาอยู่แล้วแล้วก็จริงๆอ่ะที่เขาจูนมาอยู่แล้วเนี่ย มันโอเคนะ ปอปิดพัดลมนี่โอ้โหไม่ อ่านแล้ว อันนี้ต้องเอาด้วยนะไม่ใช่เอาออกไอ้ปอแม่งชอบเอาออกอะไรแบบนี้ที่บ่นบ่นมันตัดแล้วแม่งเอาออกหมดเลยแม่งเลยเท่อยู่คนเดียวไม่โดนด่าเลย ก็ปัญหาที่เขามาแก้คืออะไรด่างควันดำใช่ไหม
ควันดำแล้วก็อยากใส่กล่องเหมือนเดิม
ควันดำแล้วก็อยากใส่กล่องคือทำไมเขาเคยมีกล่องอยู่แล้วเหรอ
มีกล่องแล้วก็ถอดออกรถมีปัญหาอะไรไม่รู้
อ๋อมีเคยมีกล่องแล้วก็ถอดออกก็ไปแมปมาแล้วทีนี้ควันมันดำมันปิดเปิดไปได้เพราะไม่มีกล่องไงเพราะที่นู่นเขาให้ถอดกล่องออกอะไรแบบนี้ พอแบบเฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่เล่นไปสักทีดีมั้งโอ้โหอะไรวะ
เอาไฟไหน
ไฟเมื่อกี้เนี่ย229มาอันล่าสุดเลย เขาอยากขึ้นไดโน่นะจอดรอหลายวันเลยเนี่ยคิวไม่ค่อยตรงเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราต้องตังอัดไฟก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนอัดไฟเสร็จแล้วก็เริ่มจูนเลยเพราะเดี๋ยวเราจะกลับไปอัดไฟ229ม้าโหนี่มันเพิ่มมา40กว่าตัวเลยของเก่าเขาโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะไปอีท่าไหนอะไรยังไง ตอนนี้โจทย์ของเราคือ227เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันมากกว่า227เวลา โคตรโหดโคตรโหด พร้อม ยังห่างไกลเขาอีกเยอะเลยอ่ะของเขาแม่ง270เราเพิ่งจะ248เองไม่เป็นไรค่อยๆไปค่อยๆไปไม่รีบไอ้หนุ่ม ฉีดน้ำหน่อย พอแล้ว เด็กๆเด็กๆ309ตัวอันนี้คือเพิ่งหัดจูนเองนะเอ้ยไม่เพิ่งเริ่มจูนเองนะนี่แบบจูนแบบเด็กๆเขาจูนกันเลยเนี่ยไอ้โคตรขิงเลยอ่ะ เอามาดูเทียบกับของเดิมหน่อย ดีกว่าของเดิมช่วงท้ายแต่จะมีช่วง 2,500 กว่ารอบเนี่ยที่แย่กว่าเดิมเดี๋ยวเราจะมาลดช่วง 2,500 กว่ารอบลง 2,500 ถึง 2,900 ที่เราแย่กว่า ตอนนี้เก็บรายละเอียดช่วงต้นใกล้เคียงกันหมดแล้วเห็นปะ ช่วงต้นนี่คือ ใกล้เคียงกันเลยแบบขี่กันมาเลย ดีกว่าด้วยดีกว่าทั้งหมดเลยตอนนี้คือจบแล้วตอนนี้320นี่คือสวยๆแล้วมันอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยก็ปล่อยมันแล้ว รันสุดท้ายถ้าไม่เพิ่มก็คือพอแล้วฉีดน้ำหน่อย ลดลง ไม่ได้แล้วทั้งนั้นอ่ะ น้ำมันไม่พอ กลับไปจบที่ท่าเดิมเอาลงเลยลงเลยจะได้ไม่เสียเวลา
เอาลงเลย
300เท่าไหร่320เมื่อกี้320เนาะ
320
ตอนนี้ย้อนสอนกลับไปใช้320กว่าแล้ว เพราะว่าอันนี้พอจูนเพิ่มปุ๊บแล้วมัน drop ลงก็เลยรู้แล้วว่าเอ้ยพอดีกว่าโอเคนะฮะอันนี้ก็สมใจอยากลูกค้าแล้วอยากเห็นก่อนจูนกับหลังจูน อันนี้ต่างกันมหาศาลแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าของเดิมๆลูกค้ามาเลยเนี่ย272แรงม้าเราจูนเสร็จแบบปิดกล่องเนี่ยเหลือ229ม้าหลังจากนั้นเสร็จเราจูนเก็บให้มันจบเลยนะสรุปสุดท้ายเนี่ยจะดีกว่าเดิมประมาณนี้ดีตั้งแต่ช่วงต้นเลยแล้วก็ประมาณ 2,800 รอบเนี่ยปาดคนละเรื่องดีกว่าเดิมเยอะแล้วควันก็น้อยกว่าเดิมอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะลองดูแล้วยิ่งจูนยิ่งถอยจะกลับมาเป็นแบบนี้แล้วสรุปสั้นๆเลยคือคันนี้เขาไม่ได้คำนวณเรื่องโหลดแล้วก็จูนยกเยอะไปประมาณนี้ฮะสำหรับคันนี้จบแล้วแน่นอน อันนี้ไม่ได้ทำอะไรที่เราไม่ได้อย่างเดียวนะมีแค่ remap แล้วก็จูนกล่องแค่นี้ปิดฝาโปรงเอาลงได้เลย จับไปฮะฝากชม EP ต่อไปด้วยสวัสดีฮะ